ทำไมหน้าผม <laughs> หน้าทำไมผมมันเบอร์เบอร์อย่างเงี้ยน่าจะเบอร์เบอร์รักรักเธออะไร <laughs> อันนั้นเบอร์ love love you นั่นก็ไม่ใช่ วันนี้เรากลับมาอันนี้กันบ้าง นี่คือ map Obby 2นั่นเองนะครับ เนื่องจากภาคแรกเนี่ย เราชนะไปแล้วนะ เราจบเกมไปละ จบเกมด้วยการขี้โกงด้วย <laughs> เจ้าแบบนี้เนี่ยเป็นภาค 2 นั่นเองแท้แดงนี่เลยครับ Babu Wall of Difficult Chart 2 นั่นเองนะฮะ ซึ่งเจ้า Wall of Difficult 2 เนี่ยรู้สึกว่าคนเล่นเนี่ยเยอะกว่าภาคแรกเยอะเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะภาพสวยด้วยแหละเนาะนี่เห็นไหม <laughs> สวยจนหน้าเบลอร์นะครับ ก็เลยแบบมีคนเล่นเยอะมากนะครับ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากด่านที่0กันก่อนดีกว่า วันนี้นะครับเราจะจบตรงไหน เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะครับ ด่านแรกเนี่ยไม่ยากนะครับ วิธี wall hop ที่ผมไปฝึกมาอย่างหนักเลยนะครับ ช่วงหนึ่งนะครับ เราชิดกำแพงแบบนี้นะครับ กระโดดหมุนนี่ <laughs> ผมนี่เก่งจริง ๆ เลย ผมอยากจะบอกว่าผมเนี่ยอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าก็พอได้นะ เพราะฉะนั้นถือว่าเข้าใจการ wall hop แล้วก็ฝึกอย่างหนักด้วยนะครับ ประมาณสัปดาห์กว่าๆซึ่งมันก็น่าจะไปได้ไกลอยู่ใช่ไหม ใช่ไหมน้องเหลือง <laughs> โอ้โห สุดยอด ด่านที่ 3 เรียบร้อย แรกๆก็จะง่ายๆแบบนี้นะ จนกระทั่ง <laughs> เขียวๆนี่คือน่าจะเริ่มต้น medium แล้วก็แบบสีดำนี่โอ้โห เริ่มมืด ม่วง ไม่ใช่ม่วง ชมพูนี่โอ้โห <laughs> ชมพูนี่หนักเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าจะจบด้วยนี่นี่นี่สีแบบนี้แหละ <laughs> นี่คือสีนรกเลยนะ สีฟ้าเนี่ย แล้วดูโอ้โห มีสีขาว สีอะไรเนี่ย สีเขียวแบบเขียวปี๊ด เขียว rainbow มีโอ้โห ไปสวรรค์แล้ว <laughs> โอ้โหไกลมาก ภาค2เนี่ยเรียกได้ว่า นรกแน่นอน <laughs> อ่ะมาดูซิว่าจะไปได้ถึงไหนนะครับ ด่านที่ 4 ด่านที่ 5 ด่านที่ 6ด่านที่ 7 ชิวๆอยู่นะฮะ โอเค ตรงนี้เป็นเริ่มการกระโดดที่แบบมีการปีนมากขึ้นนะ ซึ่งโอ้เทคนิคการปีนเนี่ยผมทำไม่ค่อยเก่งนะเฮิบแบบนี้อ๋อเฮิบอุ้ยยากอ่ะ <laughs> มันต้องกดพร้อมกันอ่ะอ้าวแล้วมาอยู่นี่อ๋อเขาบอกว่าไม่ต้อง wall hop ใช่ไหมไปด้านขวาแบบนี้โอ้ easy easy อ๋อโอ้โหนี่เริ่มเอียง <laughs> เริ่มเอียงอ่ะถ้าเป็นนี้ไปกระดึบกระดึบนิดนึงกระดึบนิดนึง โอเค ได้อยู่ กระโดดกระโดดชึบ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 ขึ้นไปวอปอันนี้ง่ายๆอ่ะยังเริ่มต้นอยู่นะครับ เจ้าสีขาวนะฮะยัง easy โอเคeasy <laughs> เริ่มเลยครับ stage 15ถึง29 แบบ easy ลุยมาครับ <laughs> ไม่น่าจะยากนะครับ บอกเลยว่าผมผ่านระดับประเทศมาแล้ว <laughs> ตัวทีแน่นอนว่าระดับประเทศเนี่ยเราก็ไม่หวั่นไหว โอ้ยกระโดดเลยด้วยเป็นไง เก่งเกิน โอ้ <laughs> ชิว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 โอเค เป็นไงผมบอกแล้วครับว่าผมเนี่ย <laughs> เก่ง เอ้าไม่ใช่ wall hop นี่นะเก่งมากระดับประเทศเนี่ยก็ผ่านมาแล้วนะครับเรียกว่าตรงนี้เป็นแค่ที่ผ่านทาง <laughs> ผมนี่มันเก่งจริงเลยดูโอ้ เมื่อกี้นะครับเกิดผิดพลาดเล็กน้อยนะ มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆครับผม มันต้องมีอะไรผิดพลาดเรียบร้อย <laughs> ปึ๊บปึ๊บ ปั๊บนี่เป็นไงปั๊บปั๊บมันเริ่มไกลขึ้นเรียบร้อยครับไม่ยากไม่ยากเย็นไม่ยากเย็นนะครับยังไม่แสนเข็ญเท่าไหร่ยังเรียกได้ว่า easy นะครับยังได้อยู่นะฮะปุ๊บเลี้ยวขวา ชึบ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 โอเค ยังง่ายอยู่ฮับปั๊บฮับปั๊บโอเค ฮับ ฮับโอเคโอ้โหยังได้อยู่ครับทุกคน <laughs> เริ่มเลยครับนี่คือ medium ความยากนะครับจะอยู่ระดับกลางๆนะครับ medium นะฮะอ่ะยังชิวๆอยู่นะแบบนี้ก็ได้เลยยังได้อยู่ฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคยัง easy อยู่นะอันนี้คือต้องปีนขึ้นไปข้างบนโอเคได้33ปั๊บปึ๊บปั๊บโอ้โอ้ยเกือบเลยเกือบเลยโอ้นี่ยังไงอะชึบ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 แล้วก็ โอ้ <laughs> ดูความยากดูความยาก <laughs> เริ่มเลยครับเริ่มแล้ว <laughs> โอ้โหยากจนหน้าเบลอเลยเป็นไงภาค2นี่บอกเลยนะไม่ธรรมดาเหมือนที่ผมให้ดูตอนแรกนะคือขึ้นไปบนสวรรค์เลยนะเนี่ยดูขาวๆนั่นคืออะไรก็ไม่รู้แล้วตอนนั้น เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนี้เอาแบบ <laughs> เอาแค่ธรรมดาก็รู้สึกยากยากมากๆแล้วนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเอาให้ผ่านก่อนละกันโอเค โอ้อันนี้ไปด้านหลังแล้วก็ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บรับโชคโอเครับโชคได้อยู่ โอเคไม่ยากยังไม่ยากสักเท่าไหร่ยังชิวๆนะครับโอเคแค่หันอุ้ยอันนี้อะไรฮึบ ฮึบ โอ้อันนี้ปีนฮึบโอ้ โอ้โอ้อันนี้คือปีนชึบแบบนี้โอ้ โอ้โหต้องแบบ shift lock กดห้ามแล้วก็กด shift lock พร้อมกระโดดแล้วหันซ้ายแล้วก็คลิป shift lock อีกทีแล้วกระโดดไปครับไม่ยากนะครับ <laughs> เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มหนักๆแล้วตรงนี้แบบนี้ก็เอ้าเขาดักเอาไว้โธ่แต่ถ้าแบบผมไปด้านข้างได้ไหม ไม่ได้เลยมา easy ดักบนก็ไม่เป็นไรเราไปเองก็ได้เราไปเองก็สีแดง สีแดงอยู่ข้างหน้าเรียบร้อยครับด่านที่44แล้วครับเอาล่ะตรงนี้เนี่ย45ถึง60และจะไปด่านแบบ difficult นะครับก็คือยากกว่าระดับเบื้องต้นเลยนะก็คือต้องของจริงแล้วใช่ไหมได้ปึ๊บโอ้ย โอเค เส้นเดียวเดียวเดียว easy ได้อยู่ไป60ก็ไม่ยากเกินเอื้อมแบบนี้โอเคเกินเอื้อม <laughs> เกินเอื้อมเลยครับแป๊บนึงนะนี่อะไรเนี่ยขยับกระดึบกระดึบกระดึบ นะฮะชุบ โอเค โอ้โหอย่างยากชึบชึบ โอ้โห เกือบไปครับโอ้โหเสียวๆแล้ว <laughs> เริ่มเสียวๆแล้วครับโอ้โหใครบอกว่าง่ายๆนี่เปลี่ยนคำด่วนๆนะครับตอนนี้ ฮึบฮึบโอเคมาฮึบอุ้ยเริ่มเล็กลงโอ้โหเริ่มเล็กลงแล้วครับตอนนี้เล็ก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 ลงเล็กลงโอเคโอเคได้อยู่อันนี้อะไรอ่ะต้องไปปกติปกติมากอันนี้โอ้อันนี้ easy โอ้ใน easy ก็ easy เลยนะวันนี้เริ่มไต่กำแพงอ่ะได้อยู่ <laughs> โอ้ยตรงนี้ชึบชึบโอเคชึบชึบโอเคได้อยู่อ่ะอันนี้ไปไหนมีด้านขวา กับตรงกลาง <laughs> ก็ไปด้านขวาสิ <laughs> จะไปทำไมตรงกลางล่ะเนี่ยเรียบร้อยเพื่อนอึ้ง <laughs> เพื่อนงงเพื่อนพิมพ์ว่าอะไรนูน noob อ๋อเพื่อนพิมพ์ว่า noob มาได้เดี๋ยวเราโชว์ให้ดูโชว์ให้ดูโชว์ให้ดูว่านี่ของจริงเป็นไง และตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ต้องไปด้านข้างหรือเปล่านะโอเค อาจจะต้องไปด้านข้างครับทุกคนชึบแบบนี้อ่ะโอเคอ๋อโอเค ต้อง warp ด้านข้างนิดนึงโอ้โหแล้วดูอะไรนี่ <laughs> ไอ้นี่อะไรครับเนี่ย โอเคนะชึบ โอ้ยชึบโอเคโอเคให้ตรงก็ให้ตรงโอเค ให้ตรงโอเคได้อยู่ได้อยู่อันนี้ wall hop โอ้ wall hop ปกติปั๊บปั๊บโอเคอะ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่อันนี้โอเคปกติ wall wall โอเคปกติฟับโอ้โห <laughs> ผมนี่มันเก่งจริงเลยได้อยู่ได้อยู่ไม่มีอะไรยากเย็นเกินไปใช่ไหมเกินไปใช่ไหมยังได้อยู่แล้วเรียบร้อยครับ difficult ระดับที่5 <laughs> มาเร็วนะเนี่ย ตรงนี้ <laughs> เริ่มแล้วเริ่มแล้วทุกคนดูเริ่มแล้วนะครับตรงกลางอะไรอ่ะตรงกลางมีไว้ทำไมครับเนี่ยอือฮึอือฮึอือฮึตรงกลางมีไว้พักครับแล้วก็ไปต่อไปต่อโอเคแล้วก็ฟึบโอเคมี checkpoint แล้วโอเค <laughs> ปลอดภัยแล้วครับอือฮึโอ้ยยาก อือฮึโอเคได้อยู่โอเคกับหลัง <laughs> โอเค ตรงนี้ตรงนี้โอเคปึ๊บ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 โอเคหันปุ๊บฟึบ โอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้ยโอ้ตัวเองยังตะลึง <laughs> เฮ้ยทำได้ไงเนี่ยโอ้โห โอ้โหโอ้มันเริ่มแล้วครับโอ้ยมันเริ่มแล้วครับทุกคนมันเริ่มแล้วมันเริ่มแบบเริ่มหนักหนาเอ้ยอันนี้อะไรอะเด้งๆแบบนี้อะไรครับเนี่ย ครับผมอ๋อมันคือเด้งๆครับไอ้ตรงนี้อย่าเด้งกันสิเดี๋ยวเด้งเอง โอเค ได้อยู่โอ้ยได้อยู่อึ๊บโอเค เริ่มง่าย <laughs> อย่าพยายามที่จะโกงเลยนะทำไมโอ้ตรงนี้โกงได้ง่ายๆนะ <laughs> ทำไมผมอยากจะโกงผมไม่แคร์ ไม่น่าโกงเลย อือฮึ ปึ๊บได้อยู่ตรงนี้โอเคกระโดดกลับหลังเรียบร้อย <laughs> ไปไวไปไวโอ้โหไป checkpoint ก่อนอย่าลืม โอเค easy เอาละเริ่มแล้วเริ่มแล้ว <laughs> เริ่มมีอะไรแปลกๆแล้วอันนี้เริ่มเป็นคลื่นครับเป็นคลื่นเป็นคลื่นก็นี่ยังได้อยู่อันนี้มีกั้นระหว่างเราสองคนก็ไม่หวั่นนะครับตรงนี้เป็นบางโอ้โหบางเฉียบเป็นแล้วไม่เกิดนี่โอ้ยบางเฉียบเป็นอันนี้เลย <laughs> เป็นพิซซ่าเลยนี้ ฮึบฮึบฮึบโอเคโอเคโอเคได้อยู่อันนี้คือเด้งโอ้ โอเคอะฮะ โอ้ยนี่ยากอันนี้ยาก โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ได้กี่โมงเนี่ยอันนี้ก็แค่หลบไอ้เจ้าตรงนี้เฉยๆโอเค โอ้อันนี้คือต้องไปกดปุ่มด้านขวาใช่ไหมฮึบฮึบโอเคกดแล้วไปฮึบฮึบโอเคไป โอ้ยังไม่จบยังไม่จบ ฮึบฮึบโอเค โอ้ยนี่ครับขั้นต่อไปแล้ว cheating โอ้อ๋อไม่ใช่ cheating challenging ดูท่านผู้ชมเรามาไกลมากเลยนะ <laughs> ผมมาไกลมากเลยนะโอเคไปกันต่ออึบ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 โอเค easy และ challenging เรียบร้อย stage 75ถึง89นะครับยากมากๆไม่เชื่อครับไม่เชื่อ เริ่มและเริ่มเชื่อนิดนึงแต่ว่าโอเคเชื่อ โอเค ไม่ยากขนาดนั้นโอเค โอ้ทางกั้นอุ้ย ทางกั้นระหว่างเราสองแบบใหญ่มากแต่ว่าก็ตายอยู่นะฮะโอเค โอเคฮึบโอ้ยอันนี้ไม่ถนัดต้องเป็นด้านขวาดีกว่าด้านขวาถนัดฮึบอุ้ยยาก โอเค โอเค โอเคนี่ยังไงต่อฮึบฮึบอุ้ยอุ้ยยากยากยากโอเคไม่ต้องพักก็ได้ไปต่ออีกนิดเดียวถึงสีดำแล้วครับโอ้นี่ไงก็ไม่ได้ไกลแต่ว่าแสงตรงนั้นคืออะไรอะผมอยากรู้จังเลย แต่ว่าคลิปนี้ไม่น่าจะไปถึงนะครับไม่รู้เผื่อบางทีมันอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นหรือเปล่านะผมว่าเนี่ยมันก็ยัง easy อยู่นะอาจจะไปถึงก็ได้นะครับทุกคน อาจจะไปถึงก็ได้แค่จะไปรู้ พักโอ้โหไม่น่าพักเลยอย่าไปพักอย่าไปพักอย่าไปเชื่อนี่อย่าไปเชื่อ อย่าไปพักอย่าไปพักไปต่อไม่พักแรงสิอะไม่พักไม่พักเป็นไงเป็นไงติดไฟติดไฟติดไฟจะจัดติดไฟจะจัดโอ้โหโอ้โห โอเค เอาแล้วโผล่นี่อีกแล้วเร็วเกินน่าจะเร็วเกินโอเคฟับโอ้ยไม่ได้ละอึ๊บอึ๊บโอเคได้อยู่ ปั๊บฮะ มีที่กั้นระหว่างเราสองตรงนี้easy แล้วเรียบร้อยครับ อุ้ยผมมาไวมากเลยอุ้ยเดี๋ยวนะมันจะยากขึ้นแค่ไหนเนี่ย105เลยครับอ่ะสัก105ถ้ามันเริ่มยากนะแต่ถ้ามันไม่ยากก็ไปต่อยาวๆนะครับอันนี้คือยังได้อยู่อ่ะยังไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่นะครับอึ๊บปั๊บฮึบโอ้ยไม่ยากสิอย่าไป คิดว่ามันยากเลยมัน easy มากอือฮึ โอเคโอเคโอเคอุ้ย โอเคได้อยู่โอ้โห เริ่มยาวขึ้นแล้วนะฮะอือฮึอือฮึอือฮึโอเค ยาวก็ไม่หวั่นและอันนี้ขาวๆโดนได้หรือเปล่าไม่รู้กระโดดข้ามไปก่อน <laughs> ไม่น่าจะได้แล้วโอ้โหเป็นขั้นโอ้ยเป็นขั้นบันไดเริ่มเลยครับเริ่มเป็นขั้นบันไดอึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอเค อันนี้อะไร หิน wall of โอ้ ก็คือซ่อนเหรอได้อ่ะเดาโอเคโอเคเริ่มยากอันนี้อะไร มีหัวกะโหลกขึ้นมาด้วยอันนี้โอ้เจ็บครับเจ็บมากเฮ้ยเจ็บมาก เจ็บมากทุกคนมันเจ็บมาก เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ยเป็น wall hop แบบเจ็บมาก <laughs> เดี๋ยวสิ ปึ๊บปั๊บปึ๊บ มันเจ็บสุดๆเลยทุกคนมันเจ็บมากอะดูดิโอ้ยเลือดเกือบหมด <laughs> เกือบเกลี้ยงโอ้ยเกือบตายแล้วเนี่ยอะไรอีกนี่ พาไปหน่อย โอเคครับผมปึ๊บแล้วก็พับพับโอเคได้โยอันนี้สลับซ้ายและขวาขวาก่อนแล้วซ้ายโอเคแล้วก็ไปต่อเฮ้ยปั๊บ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 โอเค easy เรานี่มันเก่งจริง เราต้องนี่เรานี่มันไม่เก่งเลยเฮ้ยขึ้นไปได้ไหมขอลองโกงดูไม่ได้ครับ <laughs> ติดกำแพงล่องหนปึ๊บโอเคโอ้ไม่มีให้เล่นต่อโอเคขอบคุณครับผมอันนี้กระโดดแล้วกลับหลังโอเคไม่เป็นไรเราฝึกมาแล้ว <laughs> นี่เรียบร้อยเนี่ย <laughs> เรียบร้อยอะไรแล้วมันเรียบร้อยกี่โมงเนี่ยแบบนี้เรียบร้อยได้อุ้ยได้อยู่วงกลมเริ่มมาวงกลมเริ่มยากวงกลมเริ่มแบบเริ่มเดือดเดือดดานเดือดดานครับเดือดดานแต่ว่าได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ปึ๊บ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  เริ่มมันเล็กเริ่มมันเล็กเริ่มมันเล็กโอเคอันนี้อะไร อะไรอ่ะ อ๋อพาไปครับผม โอเคเอาจบแล้วไปสีม่วงสีชมพูเลยดิรีโมสเลดเรียบร้อยครับ <laughs> มาไวมากครับทุกคนดูที่ผมมาตั้งแต่ที่เราเล่นกันมาคือตรงนู้นเลยนะ <laughs> ถือว่ามาไวสุดๆเลยนะ คนอะไรติดป้ายตาย <laughs> อีกหน่อยไหมอ่ะอีกสักนิดแถม โอ้ยตกป้ายตายอีกแล้วแถมไปแล้วกัน อีกนิดนึงอีกนิดนึงยังได้อยู่นะครับยัง เริ่มยากเริ่มยากนะครับ <laughs> เริ่มแล้วเริ่มปุ๊บเริ่มมีทางขัดขวาง โอเคได้อยู่เนาะ โอเคโอเคโอเคเอามีทางนี้โอเคอะ ไปยาวๆไปยาวๆยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่ <laughs> ยังได้อยู่อึ๊บโอ้ยตกตรงนี้เนี่ยนะโอ้คนอะไรตกไงเออมันก็ไม่ยากนะตรงนี้โอ้เริ่มยากครับ เริ่มยากครับอันนี้ มันเริ่มมันเล็กอะทุกคนอันเล็กเนี่ยมันจะยากกว่าอันเล็กมันจะยากกว่าเพื่อนเลยเพราะว่าเราต้องมั่นคงใน wall hop นะครับถ้าไม่มั่นคงเนี่ยจะตกได้นะครับ ไปไวแบบไม่ต้องพูดเยอะนี่ <laughs> โอ้โหเริ่มมีทางขวางทางขวางกั้นโอเคได้อยู่ โอ้ยเมื่อกี้ติดอะไรจังหวะเสียเฮ้ยชุบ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 โอเค โอ้อันนี้โอ้ โอ้อันนี้คือ โอเคแบบนี้อีกแล้ว โอเค โอ้เขาทำโอเคเขาทำไหม เขาทำไม่มีบันไดด้วยนะ <laughs> ไม่มีบันไดด้วยนะมีให้ wall hop อย่างเดียวโอ้สมแล้วที่เป็น map wall hop จริงๆนะครับมีแต่ wall hop นี่เรียบร้อย ปีนแบบเป็นหอคอย ปีนหอคอยเลยครับอันนี้ โอเคโอ้โห โอ้โห โอ้โหกี่อันเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ ได้ไหมเนี่ย โอ้ยเสียวมาก เกือบโอ้โหแล้วไปต่ออีกได้ครับ อย่าพลาดนะเรานั่นไงว่าแล้ว <laughs> เนี่ยพอทีอะไรสำคัญเนี้ยพลาดโอเคกลับมาที่เดิมแล้วครับ <laughs> กลับมาที่ตรงนี้แล้วเจ้ากำแพงเยอะๆอย่างนี้โอเคได้ อ้าวสวยเลยงี้ <laughs> อ่ะ โอ้งั้นโอเค อือฮึ ฮึบฮึบโอเคไม่โกงแล้วไม่โกงแล้วฮึบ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 โอ้ยยากยากยากอือฮึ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 โอเคอันนี้เป็นโอ้มันไม่กว้างเหมือนเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้กว้างกว่าและเรียบร้อยโอเค อือฮึต้องไปแบบเอียงเอียงนิดนึงเอียงนิดนึงโอเค โอเค โอเค อันนี้ล่ะอันนี้ยังไงโอ้ยเริ่มโอ้ใกล้จบแล้วครับอึ๊บมันไกลอ่ะมันไกลโอ้โหมันไกลมันไกลมันไกลมากโอเค อือโอ้ย อือฮึโอเคโอเคโอ้ยอย่าพลาดนะจุดแบบนี้ง่ายง่ายโอ้ยง่ายง่ายง่ายโอเคง่ายง่ายอย่าพลาดอย่าพลาดตัวเราปึ๊บโอ้ยเจ้าแทงน้ำใกล้จบแล้วครับทุกคนใกล้จบแล้วอีกนิดเดียวเราถึงรีโมสเลดเลยนะครับถือว่าโหดมากๆนะครับปึ๊บแทงน้ำอย่าพลาดโอเค โอ้ insane ครับเรียบร้อย โอเคคลิปนี้ประมาณนี้กับภาพเบอร์ <laughs> ภาพเบอร์เพราะว่าภาพสวยเกินนะโอเคครับไว้เจอใหม่เดี๋ยว save ก่อน save ก่อน see you ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ EP 2 มีแน่นอน